สูตรเด็ดเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาทำสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งค่ะนั่นก็คือมะนาวเหลือใช้จากการทำอาหารนะคะอย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆน้ำเศษน้ำเลยที่เหลือจากการบีบทำอาหารเราไม่ทิ้งค่ะ ในในในมะนาวเนี่ยมีสารอาหารเยอะแยะมากมายค่ะทั้งวิตามินซีนะคะ นี่เลย วิตามินซีแล้วก็สารระเหยจากเปลือกมะนาวนะคะป้องกันมดป้องกันแมลงค่ะวิตามินซีก็เสริมความแข็งแรงนะคะ ทำให้บอนสีเรากัดสีสวยงามค่ะวันนี้ครูสงก็ใส่น้ำประมาณห้าลิตรนะคะ แล้วก็เศษเปลือกมะนาวค่ะบีบเข้าไปผสมเข้าไปค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปรดน้ำบอนสีกันรดได้ทั้งทางรากและทางใบนะคะเพื่อนๆไปกันเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะแล้วก็รดได้เลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับรดได้หมดเลยนะคะ แม้แต่ชายชนค่ะชายชนพระเอกของบอนสีเลยค่ะก็รดได้ค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยธรรมชาตินะคะจากวัสดุเหลือใช้เปลือกมะนาวน้ำมะนาวเหลือใช้จากครัวเรือนค่ะนำมาเป็นน้ำปุ๋ยชีวภาพค่ะเพื่อนๆไม่มีสารพิษอันนั้นทำให้ต้นบอนสีของเราใบสวยใบสีสดสีงามค่ะเพื่อนๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นปราสาททองนะคะสวยมากค่ะเพื่อนๆโอ้ดูใบของเขาค่ะสวยมาก ว้าว แม้แต่อันนี้นะคะนพเก้าค่ะนพเก้าต้นนี้นะคะครูส่งได้มาต้นเบบีเล็กนิดเดียวค่ะตอนนี้นะคะเจริญแล้วงามแล้วค่ะนี่กัดสีด่างด้วยว้าว อ่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะครูส่งก็นำมาบอกเพื่อนๆค่ะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์บ้างกับเพื่อนๆในการเลี้ยงบอนสีนะคะก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ สูตรเด็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะครูสงมีอะไรก็อยากแบ่งปันค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้กับบอนสีได้เลยนะคะไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นค่ะต้นไม้ของเราได้รับสารวิตามินซีจากน้ำมะนาวแล้วก็ได้สารระเหยป้องกันมดป้องกันแมลงจากพืชจากศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีใบสวยใบงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปราสาททองต้นนี้นะคะสวยมากค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ